คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามมกุฎราชกุมารองค์แรกของไทยถึงสวรรคตอย่างกระทันหันในวัยเพียง 16 ปี มันเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงชวนให้คนรุ่นหลังต้องครุ่นคิด และนี่คือเรื่องราวที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับเหตุการณ์เศร้าสร้อยครั้งนี้ โดยธนกฤตก้องเวหา เผยแพร่วันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ลองนึกภาพเจ้าชายหนุ่มผู้แข็งแรงสดใสทรงพระคุณสมบูรณ์แบบ แต่แล้วเพียงชั่วข้ามคืนพระองค์กลับจากไปอย่างไม่ทันตั้งตัวด้วยพระโรคอะไรกันแน่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ หรือที่รู้จักในฐานะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงประสูติเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2421 พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 8 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 และยังเป็นสมเด็จเจ้าองค์แรกที่ทรงได้รับการสถาปนา ในรัชสมัยนั้นทรงประสูติจากสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระราชมารดา พระองค์ทรงเติบโตขึ้นมาด้วยพระพลานามัยที่แข็งแกร่งทรงเป็นเจ้าชายหนุ่มผู้เปี่ยมสุข แต่แล้วโชคชะตาก็พลิกผันเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2437 พระองค์สวรรคตอย่างกระทันหันสิริพระชนเพียง 16 พรรษา หลังจากประชวรแค่ชั่ววันเดียวเท่านั้นสิ่งที่น่าเศร้าคือก่อนหน้านั้น 2-3 วันพระองค์ยังทรงพระคุณสุขในการเสด็จร่วมพระราชพิธีตรียัมปวายหรือที่เรียกกันว่าพิธีโล้ชิงช้าซึ่งจัดขึ้นที่พระยาเทเวศหม่อมหลวงหลานกุญชรผู้เป็นพระอภิบาลของพระองค์และทรงรับหน้าที่เป็นพระยายืนชิงช้า มาดูรายละเอียดของพระราชพิธีกันหน่อยนะคะในวันแรกของพิธี 2 มกราคม พุทธศักราช 2437 สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศทรงเสด็จขึ้นช้างไปประทับยังพลับพลาที่วัดสุทัศน์เทพวรามเพื่อร่วมพิธีตามพระราชประเพณีโบราณจากนั้นจึงเสด็จกลับพระบรมมหาราชวังโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงรับเสด็จจากกูบช้างและเชิญขึ้นพระที่นั่งภายในสำหรับวันที่ 2 ไม่มีบันทึกพิธีการใดๆแต่พอถึงวันที่ 3 ซึ่งคือ 4 มกราคม พุทธศักราช 2437 พระองค์ทรงเริ่มมีพระอาการประชวรอย่างรวดเร็วพระวรกายร้อนเผาเหมือนคนเป็นไข้สูงแพทย์ทั้งฝรั่ง หนังและไทยพยายามถวายพระโอสถอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถบรรเทาอาการได้จนพระองค์สวรรคตในวันนั้นเองพิธีโล้ชิงช้าที่เพิ่งสร้างความรื่นรมให้พระองค์ไปหมาดๆกลับกลายเป็นจุดสิ้นสุดที่นำความโศกเศร้าอาดูรให้สมเด็จพระบรมชนกถาและพระราชชนนีอย่างล้นหลาม สมภพจันทรประภาได้บันทึกไว้ในหนังสือสมเด็จพระศรีสวรินทราว่าพระองค์สวรรคตเพราะโรคไข้รากสาดน้อยหรือที่เรารู้จักกันในชื่อไข้ไทฟอยด์ซึ่งเป็นโรคที่มักเกิดจากเชื้อแบคทีเรียในน้ำหรืออาหารปนเปื้อนโดยปกติโรคนี้พบได้ในเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบและอาการไม่ค่อยรุนแรงนักผู้ป่วยส่วนใหญ่มักหายเองภายใน 4 สัปดาห์โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะสมัยใหม่ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีด้วยซ้ำแต่ถ้าพูดถึงกรณีของพระองค์ที่ทรงอายุ 16 พรรษาและมีพระอาการรุนแรงขนาดนี้มันชวนให้สงสัยใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามในจดหมายเหตุรายวันสมเด็จพระบรมราชบดีเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศมีบันทึกเหตุการณ์และพระอาการอย่างละเอียดเพิ่มคำอธิบายโดยกองบรรณาธิการนิตยสารศิลปวัฒนธรรมว่าวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2437 เวลาบ่ายเป็นวันถีบชิงช้าจริงเจ้าพระยาเทเวศวิงรู้สึกไม่สบายใจเพราะพิธีนี้ขาดสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชไปก่อนหน้าวันประชวร 1-2 วันพระองค์ยังทรงสนุกสนานมากแต่พอวันรุ่งขึ้นก็เริ่มมีพระไข้ทรงประชวรหนักจนเหนื่อยหอบอย่างรุนแรงแพทย์วินิจฉัยว่าพระอวัยวะภายในพระอุระบริเวณอกมีปัญหาพระโอสถช่วยบรรเทาชั่วคราวแต่แล้วพระอาการก็ทรุดหนักอีก ส่วนในหนังสือที่ราชเจ้าจอมสยามระบุสาเหตุสวรรคตว่าพระองค์ประชวรและสวรรคตอย่างกระทันหันในวันดังกล่าวสิริพระชน 16 พรรษาเอกสารหลายแห่งชี้ว่าทรงสิ้นพระชนเพราะพระโรควกพิการหรือภาวะไตวายซึ่งเป็นอาการที่ไตไม่สามารถกรองของเสียออกจากเลือดได้ทำให้ร่างกายสะสมสารพิษแต่จากราชกิจจานุเบกษากลับบอกว่าเป็นพระโรคเกี่ยวกับพระปุพพาสะหรือปัญหาเกี่ยวกับปอด อีกแหล่งหนึ่งคือหนังสือสมเด็จพระเจ้าบรวงกรมพระยาเทววงโรปการโดยวิมลพันธ์ปีตธวัชชัยที่ระบุว่าพระองค์ทรงประชวรด้วยโรคไตอักเสบซึ่งเป็นการอักเสบของเนื้อเยื่อไตมักเกิดจากติดเชื้อหรือปัญหาอื่นๆแต่โรคนี้โดยทั่วไปไม่รุนแรงและหายได้เองในคนส่วนใหญ่ยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยมักมีอาการปวดบั้นเอวหรือปัญหาเรื่องปัสสาวะแต่ในกรณีของสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศไม่มีบันทึกพระอาการเกี่ยวกับการปัสสาวะผิดปกติเลยทำให้เราตัดภาวะไตวายหรือโรคไตออกจากรายการผู้ต้องสงสัยได้ง่ายๆแล้วสาเหตุที่แท้จริงของการสวรรคตอย่างกระทันหันของสยามมกุฎราชกุมารองค์แรกนี้คืออะไรกันแน่นี่แหละคือจุดที่เริ่มชวนถกเถียงรองศาสตราจารย์นายแพทย์เอกชัยโคววิสารัตน์ได้วิเคราะห์อย่างละเอียดในหนังสือชันสูตรประวัติศาสตร์เมื่อคราวสวรรคตมติชน 2560 ว่านอกจากไข้ไทฟอยด์โรคไตอักเสบหรือไตวายที่เราคัดออกไปแล้วเมื่อดูจากพระอาการไข้สูงและเหนื่อยหอบก่อนสวรรคตภายใน 1-2 วันโรคระบบทางเดินหายใจหรือระบบหัวใจและหลอดเลือดน่าจะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลที่สุด พระโรคเกี่ยวกับพระปุพพาสะที่ราชกิจจานุเบกษาระบุก็คือปัญหาในระบบทางเดินหายใจนั่นเองโดยเฉพาะปอดอักเสบหรือปอดบวมซึ่งเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสทำให้ปอดอักเสบและเต็มไปด้วยของเหลวโรคนี้สามารถเกิดกับคนทุกวัยแม้แต่คนหนุ่มสาวที่แข็งแรงก็ตามปกติรักษาด้วยยาปฏิชีวนะแล้วหายใน 4-5 วันแต่ความอันตรายอยู่ที่ภาวะแทรกซ้อนเช่นหายใจล้มเหลวโรคหัวใจหรือการติดเชื้อลุกลามซึ่งอาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วลองนึกถึงตัวอย่างในสมัยใหม่เช่นผู้ป่วยปอดบวมที่ไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีมัน สามารถรุนแรงถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจได้เลย อย่างไรก็ตามหมอเอกชัยชี้ให้เห็นว่าแม้ปอดอักเสบจะเป็นไปได้แต่คงไม่ใช่สาเหตุหลักเพราะพระองค์ไม่ทรงมีพระอาการไอซึ่งเป็นอาการหลักของโรคนี้แถมพระพลานามัยยังแข็งแรงมากก่อนประชวรและทรุดลงเร็วเกินไปใน 1-2 วันนี้คือส่วนที่ชวนให้ถกเถียงหนักและถ้าเป็นโรคหัวใจล่ะ มาถึงความเป็นไปได้สุดท้ายที่หมอเอกชัยให้น้ำหนักมากที่สุดนั่นคือพระโรคกล้ามเนื้อพระหทัยอักเสบหรือ Myocarditis โรคที่กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบซึ่งมักเกิดจากเชื้อไวรัสโดยเฉพาะไวรัสไข้หวัดใหญ่อินฟลูเอนเซอร์อาการของโรคนี้หลากหลายมากตั้งแต่ไม่มีเลยไปจนถึงหัวใจล้มเหลวรุนแรงหรือช็อกจากหัวใจซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายขาดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญ หมอเอกชัยวิเคราะห์ว่าในกรณีของสมเด็จเจ้าพระองค์ทรงเสด็จร่วมพิธีเตรียมปอยตั้งแต่วันแรกโดยขึ้นช้างและวันที่ 3 ก็เสด็จอีกครั้งแล้วในวันนั้นเองที่ทรงประชวรด้วยไข้และเหนื่อยหอบซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการติดเชื้อไวรัสคล้ายไข้หวัดจากนั้นเชื้อนี้อาจลุกลามไปอักเสบกล้ามเนื้อหัวใจอย่างรุนแรงจนสวรรคตภายใน1วันหลังมีอาการ นอกจากนี้โรคนี้มักพบในคนหนุ่มสาวและเป็นสาเหตุการตายกระทันหันในนักกีฬาวัยรุ่นที่ดูแข็งแรงการวินิจฉัยก็ยากเพราะอาการคลุมเครือพระอาการเหนื่อยหอบเป็นกำลังของพระองค์น่าจะเป็นสัญญาณของหัวใจล้มเหลวคือหัวใจบีบตัวไม่พอส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่ได้หากไม่รักษาทันก็เสียชีวิตได้รวดเร็ว เชื้อไวรัสทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแอโดยเฉพาะห้องล่างซ้ายที่สูบฉีดเลือดเมื่อเลือดไม่พอก็เกิดช็อกจากหัวใจ cardiogenic shock หมอเอกชัยอธิบายดังนั้นสาเหตุที่น่าจะทำให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศทรงประชวรและสวรรคตหันน่าจะมาจากเชื้อไวรัสที่นำไปสู่กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจนเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวในที่สุดแต่เรื่องนี้ยังชวนให้ถกเถียงอยู่เลยนะคะคุณคิดว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรเป็นแค่ไทฟอยด์จากพิธีชิงช้าหรือโรคหัวใจจากไวรัสหรือมีมุมมองอื่นที่เรามองข้ามไป ลองมาแชร์ความเห็นในคอมเมนต์กันสิว่าคุณเห็นด้วยกับการวิเคราะห์นี้หรือไม่แล้วเราจะได้แลกเปลี่ยนประวัติศาสตร์กันอย่างสนุกสนาน อ่านเพิ่มเติม รักเดียวของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสตรีที่พระบรมชนกนาถร.5 ไม่ทรงชอบพระทัย https://www.chilpok-mac.com/history/article155642 เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศมกุฎราชกุมารองค์แรกของไทยที่รัชกาลที่ 5 ทรงรักมาก https://www.chilpok-mac.com/history/article131665 พระองค์เจ้าอิศวงศาลลูกชายองค์แรกในรัชกาลที่ 5 ผู้ทรงมีพระชันษาสั้น https://www.chilpok-mac.com/history/article_131844 สำหรับคนรักประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมไม่ว่าจะเรื่องราวเก่าๆหรือเหตุการณ์ร่วมสมัยอย่าพลาดสิทธิพิเศษสุดคุ้มสมัครสมาชิกนิตยสารศิลปวัฒนธรรม 12 ฉบับ 1 ปีแล้วรับความรู้ส่งตรงถึงบ้านเลยวันนี้สมัครคลิกที่นี่ https://www.maticonbook.com/category/index?id=484 อ้างอิง เอกชัยโควาวิสารัตน์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ 2560 ชนสูตรประวัติศาสตร์เมื่อคราวสวรรคตกรุงเทพมติชน เผยแพร่ในระบบออนไลน์ครั้งแรกเมื่อ 14 พฤศจิกายน 2568